สวัสดีครับวันนี้บังมาที่ถ้ำภูผาเพชร
จังหวัดสตูล
จังหวัด
จังหวัดสตูล
ครับ
อำเภอ
มานั่ง
มะนัง มาเดี๋ยวบังจะพา <coughs> ขึ้นไปนะครับ
ดูในถ้ำ
ไปดูที่ปากถ้ำอันนี้ยังไม่ถึงปากถ้ำนะดูมะดูทางนู้นเพิ่งขึ้นมา
โอ้ดูธรรมชาติมากเลย
เพิ่งเริ่ม
นี่ทางที่เราขึ้นมา
ครับมา เมื่อกี้ เราลืมถ่ายนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายใหม่มาเร็ว
โอเค
ขึ้นไปกันเลย
อ่ะ ตามบังไปเลย
โอ้เจ็บ
อ้าวน้อง เขาจะมีไฟฉายให้เราด้วยใช่ไหมครับ
ดวงตา มาอันนี้เราให้เหนื่อยจากชั้นบนอย่างว่าเขามาพักได้
อ๋อ นี่เผื่อใครเหนื่อยๆก็แวะพักตรงนี้ก่อนได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็ไปดูสูงกันนะครับ
โอ้ นู่นข้างบนชันมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไป เราไปกัน
ประมาณครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว
ประมาณ200 เมตรจาก จุดเริ่ม
จะขึ้นจะอยู่หน้าปากถ้ำนะครึ่งทางอยู่อีก
ครับ
<laughs> สู้ๆสู้ๆ
มาแหละสู้ๆบังไม่เถียงเลยแต่ว่ามากับน้อง
ตอนนี้มันจะตึงอ่ะ
<laughs> อ่ะ ไปกัน
นี่เราถึงปากถ้ำแล้ว
ใช่ครับเมื่อกี้เราเหนื่อย ไปกันเถอะ
นี่เป็นถ้ำที่มีอายุ470 ล้านปี
โอ้นานมาก
มีห้องโถงใหญ่น้อยใหญ่ประมาณ20 ห้อง
มีห้องโถงใหญ่
20
มากกว่า 20 ห้อง
20 ห้อง
แล้วก็ <coughs> มีคนดึกดำบรรพ์เคยอยู่ที่นี่มาแล้ว
อ๋อ
รุ่นประวัติศาสตร์เนาะ
ครับ มีหินย้อยด้วยใช่ไหม
มีหินย้อย
ข้างใน
มีเยอะเลย
หินงอกหินย้อย
หินงอกหินย้อย
อันนี้คืออะไรอะปะนี่
นี่
นี่คือประวัติลูก
เนี่ยคืออะไร
อันนี้จะมีแสงจะมีช่องแสง
เนี่ยข้างในถ้ำ
เนี่ยช่องแสง
ครับ มีช่องแสงอยู่นิดนึง
นี่เราจะไปเข้าถ้ำนะมะไปกับบังปะไปกับน้องซะละตอนแรก
โอเค
นอนพักน้ำก่อนน้องน้ำมากเดี๋ยวพักน้ำก่อน
น้องจะไปกับมะ อันนี้
นี่ทางเข้าถ้ำ
นี่มะ
เอาไปน้องไปอยู่ที่นอน
นี่คือกฎ ภาพปฏิญาณตนของนักท่องเที่ยวไม่ส่งเสียงดังไม่สูบบุหรี่ไม่ทิ้งขยะไม่จับหินงอกหินย้อยเพื่อประโยชน์
ครับ ของคนรุ่นหลัง อนุชนรุ่นหลัง
อนุชนรุ่นหลัง
ครับ เขาจะได้ดูต่อ
โปรดให้ความร่วมมือ น่ากลัวนะ
โอ้ทางเข้านิดเดียวเอง
โอ้เย็นมาก
ผมตั้งน้อง
ครับ
ผมต้องนั่ง
โอ้โหเย็นอย่างมาก
โอ้เย็นเหมือนติดแอร์เลย
หินย้อยหินย้อย
โอ้ไม่เห็นลูก
หินย้อยมาดูนี่
ไม่เห็นไม่เห็น โอเค
นี่หินย้อยหินย้อย
ครับ มาดู นี่เขาจะมีทางเดินให้เราเดิน
โอ้มาหน่อยบังด้วยบังกลัว
อ้าว
โอ้โหมาดูดิ
นี่ดูทางได้ลูก
ตัวเล็กมาจากไหนตัวเล็ก เป็นแค่อะไรครับ
เขาจะวน
โอเคดีลงใหญ่เลยนี่
ไปออกอีกทางหนึ่งลูก
มะดูดิหินย้อยเยอะ
ตอนนี้ลงมาได้แล้ว
โอ
หินย้อยผ้าม่านหินย้อยม่านอะไรแบบนี้
้ เออ
อย่างเยอะ
ดูสวยงาม
ใครชอบเดินการเดินถ้ำมาที่จังหวัดสตูล
ครับผม
อำเภอแม่ ออกอำเภอมะนาง
ใช่ โอ้ผ้าม่านหินย้อยสวยจัง
อย่างสวยอะมะ
จ่ายได้เป็นแบบ
ครับ
มันเหมือนเป็นรูปแมงกะพรุนอะ
พวกอะไรแต่ต้องโต
อืมใช่
ใช่ไหม
ซึ่งจะเก่งได้มากเลย
ใช่
มันอย่างสวยอะมะอุ้ยมะกลัว
ไม่กลัวลูกไม่กลัวไม่มีอะไร
อันนี้ใส่ไฟครับ
อ่ะ
บังไปกับปะได้นะ
อ้าวบังไปกับ
มาน้องไป
น้องไฟเลยลูก
บ่น้องมาที่มะบ่
อ่า
ลง
โอ้มะ
นี่ของหินย้อยนะครับ
โอ้สวยงามมาก
มันเป็นหินงอกหินย้อย
นี่เป็นหินงอกอันตัวนี้
อ๋อนี่หินงอกลูกอันตรงๆ
งอกไหม อันนี้มันงอก
หินงอก
ข้างบนนี้มันย้อยลงมา
เฮ้ยอันตรงๆเนี่ยมะ <coughs> นี่
อันนี้มันย้อยลงมา อันนั้นงอก
แล้วก็ที่ย้อยลงมาคือหินย้อย
ครับ
ใช่แล้วครับ อันนี้สาเหตุที่ไม่เปิดปากถ้ำใหญ่กว่านี้ครับถ้าเปิดปากถ้ำใหญ่กว่านี้ปั๊บมันจะทำให้เสียระบบนิเวศนะครับลมพัดมาเยอะเนี่ยน้ำจากหินย้อยจะลงมาตรงหินงอก อันนี้งอกมา
อืม
ไปกันต่อครับ
ไปกันต่อครับ
บัง
มันก็จะมืดๆหน่อยนะ
ขี้เลิก
ไม่มีลูก
เลย
อย่าหลอกเดี๋ยวน้องกลัว
เลิก โอ้มาดูเด็ก อย่างสวยนะมานะ
เดี๋ยวนี้เราเดินถ้ำกันนะคะ
หลังมันเรือ นี่เดี๋ยวเรือนะครับเรือ
เฮ้ยเรือจริงเหรอไม่ใช่ก้อนหิน
อ๋อก้อนหินลูกมันคล้ายลักษณะเรือ
นี่มันเหมือน เรือดำน้ำ
ครับ
อ่า
นี่
เหมือนเรือดำน้ำเลย
เหมือนเรือดำน้ำ มีห้องลูกมีห้องเขาบอกให้เลี้ยวซ้ายก่อน
มาเนี่ย
ระวังลูก
แล้วก็ดูทางก่อน
ดูทางด้วยใช่
ระวังแรงดิ
อันนี้จะติดตาม
เพชรมานี่ขนมไม่มาดิ มันเพชรมันเพชร
โอ้ม่านเพชรม่านเพชร
เนี่ย
มุกถ้ำ
อะไรเนี่ย
โอ้มันยิบวับวิบวับลูก
ม่านเพชรถ้าเป็นช่วงคืน เหมือนว่ากลางคืน เหมือนมาได้กลางคืนชายครับ
3,000 เท่ามืดกว่า กลางคืน3,000 เท่า
โอ้โหในถ้ำเนี่ยนะ
ใช่ มาดู
ครับผม ตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ยมะดูดิ จากมันเล็กอะแล้วมันไปใหญ่เลยอะมะ
ครับผม
นี่เกี่ยวกับยึด
ใช่ครับ อ๋อ
ไม่กับคุณได้ครับไม่กับคุณนะครับ
อันนี้ก็เป็นอะไรนะลูกจ่างอะไรวะ
นั่นหลบจางนั่นหลบจาง
อ่า
อ่ะเดินมา
ไม่โดดจ้ะโอ้ฮัน
นั่นน่ะ อ่า
ฮัน
นั่นหลบจาง
ไม่โดดจ้ะ
เนี่ยลูกช้างหัวช้างลูก
นั่นหลบจาง นั่นหลบจาง
ไม่ใช่มาอันดูนี่
ครับ
น้องเดินได้มาที่น้อง
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
นั่นจาง
ด้านหน้านะครับจุดนี้เรียกว่าเจดีย์ประตูวังนะครับลักษณะเจดีย์ประตู
โอ้
อันนี้คือเจดีย์ประตูวัง
เจดีย์ประตูวัง น้องเป็นทางขึ้นนะระวัง
ถ้าจับไปสัมผัสนะครับมันจะมีความเสียหายที่เยอะมากอย่างเช่นนี่คือรอยมือนะครับถ้าจับเป็นสีดำแบบนี้คือเสียหายแล้วนะครับต่อให้มีน้ำไหลผ่านมันไม่สามารถที่จะได้
อ๋อ อ่ะน้องอย่าจับลูกอย่าจับ <laughs> อย่าจับลูก
ไม่รู้มันจะ
ไม่รู้ด้วย
ห้ามจับ
อ่า
คือ
อืม
พวกความเข้มพวกเนื้อพวกกากไขมันครับมันจะมีผล
ครับ ไม่อย่าไปใช่
น้องอย่าจับนะลูก
แต่ว่ามันก็ยังเวลเรื่องนะนี่
เดี๋ยวครับ
ตรงไหนนะ ตรงนี้ก็ลงได้เออ
คือถ้าเกิดว่า
<laughs>
น้องระวัง
น้องระวังลูกระวัง
มีญาติหรือว่าอยากจะข้อลูกนะครับมีลูกอยาก อ้าวตัวเดียวเที่ยวเบียร์ไล่เส้นเลยนะมาที่นี่ไม่แนะนำนะ
อ๋อ
ตามที่เราชีวิตเลยดีกว่า
อื
โอ้เลยวันโอ้ทุกคนนะ
ม
ดูไม่ใช่ตรงนี้นะเดี๋ยวข้างใน
ข้างในข้างในมาเร็วน้องมาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว
เดี๋ยวกลางนะกลาง
น้องเพชรดีน้องเดี๋ยวเลยลูก
พี่ก็เดิน
อยู่ดูเนี่ยมีครับ
น้องเดินกับป้าดีกว่าน้องเดินกับม้าอันไปเลย
นี่เป็นชั้นเลยอะวันเนอะ
เออ
ไม่เอา
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าข้างนอกฝนไม่ตก ข้างในจะอากาศดีครับแต่ถ้าฝนตกข้างในร้อนมากเลยนะ
โอ
อ๋อใช่ใช่มันกลายความร้อนอ่ะนะ
้
อันนี้ ระวังครับระวัง
เอาระวังหัวลูกระวังหัว
ฟันจะเดิน
ลอดถ้ำ น้องระวังนะลูก
นะครับระวัง
ยิ่งใต้เด็กสองนิดสิ
รอบมาแล้วเราจะเจอกับห้องเพชรนะครับห้องเพชร มาอีกนิดหนึ่งครับ
อ่ะ
เจอเพชรหรือยัง ไหนเพชร
ไหนเพชร
นี่ข้างล่างครับข้างล่าง
โอ้ดู
ห้องเพชรหรือว่าทำนบหินปูน
เอาขึ้นไปเลย
โอ
ส่องประกาย
นะขึ้นไปเลย
นั่น
นะครับ
้
แมงมุมแมงมุม
ห้องเพชรอ๋อมีแมงมุม
เอาแมงมุม
อ่ะนี่ห้องเพชรรีบไปรับเลยลูก วิบวิบวับวับ
แมงมุม
เดี๋ยว
แมงมุม
อืม
แมงมุม
มีแมงมุม
เออแต่ตรงนี้นะมันน่าใช่ละเอียดเลยมันนะครับผม
เออสวยมาก
แมงมุม
มีน้ำใช
เป็นบางช่วงนะ
่
ช่วงหน้าฝนนะครับ
ครับ
นั่นแดง
มันจะมี
อ๋อ
สามแบบครับหินงอกหินย้อยแล้วก็หินน้ำไหลนะครับหินน้ำไหลถ้าเกิดว่าน้ำที่มาจาก
วันเด็ก
ฝาผนังเป็นหินน้ำไหลนะครับถ้ามาจากข้างบนเป็นหินย้อยทันทีนะครับ
น้องระวัง
มานี่ปะการัง
อ่าปะการังเหรอ
มันแล้วครับปางกันแล้วครับ
อ๋อใช่ เหรอ
ให้ประกาศตีนั่น
นี่เป็นลักษณะปะการังครับ มันจะ
เป็นหินนั่นนะ
เป็นลักษณะคล้ายปะการังครับเดี๋ยวมันใช่ปะการังใต้ทะเลนะครับ
<laughs> หินนะ อ๋อ
เราพูดตามชื่อที่เกิดปะการังคือเรื่องหินงอกน้ำกระเซ็นนะครับมันเกิดจากการกระเซ็นเพราะน้ำหินปูนนะครับน้ำมาข้างบน
อืม
อ๋อมันจูดใช่ไหม
อืมชุด
มันจูดได้เลยครับ
เดี๋ยวแล้วมันจูด
ที่ข้าวผมคืออย่างงอกเลยนะครับงอกเลย
ที่ไกลมานี่
ครับ
ที่ไกลมานี่
หาลองไปผมไหนเดี๋ยวผมได้รอบ
ใช่
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
อ๋อเนี่ยมันเนี่ย
เมื่อกี้
มานุ่งกล้องไปดี
ลอยนี่ลอยน้ำมาแล้วน้ำลงอ่ะ
จะมีแยกเชื่อมต่อข้างหน้าตรงนั้นนะครับเป็นสามแยกเราใช้เส้นทางหลักด้านนี้เลย
มาครับ มานี่เหมือนอะไรสีดำๆมันมาแต่เป็นขนมมั้ง
กัน
อ๋อ
เมื่อยเลยนะมีก็เป็นดาวปะการัง
เอ้ย
นี่มานี่ขี้ไก่อยู่นี่
โอ้นี่เยอะมาก
ขี้ไก่อยู่แล้ว
ขี้ไก่
<laughs> ปะการัง
จะใจนี่
มานี่หัวใจ
ลูก
การัง
นี่หัวใจ
ปะการัง
เอานี่เรียกห้องปะการังเพชรน้ำค้างนะครับเป็นลักษณะปะการังที่สวย
อ๋อหัวใจอ๋อ
นั้น
มากๆนะครับ
หัวใจ
หัวใจ
อ่า
ขี้ไก่
อันนี้เพดานประมาณ30 เมตรนะครับไม่สูงหนักตรงนี้
โอ้
เดี๋ยวเพดานที่ห้องโถงจะสูงระดับตึก17
โห
ชั้น
โอ
17 ชั้นนะครับ
้
อันนี้ตามสถิติที่เปิดทำมาแล้วนี่มี
อ๋อนี่ปักทุ่ง ตึกเจ็ดจัน
หินล้นบ้างไหม
ไม่เดี๋ยวเลยยังไม่ถึงที่ตึก
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเนาะ
17 จันก็บอก
คือ
ลงไอ้ตรงนี้ลง
จะไม่ล้นนะครับเพราะเราไปหนินไว้หรืออะไรกันไม่มีครับ
อืม
แต่ที่เห็นเดี๋ยวมันเกิดจากการฟังเลยเนี่ย มันเกิดจากในตอนเด็กตัวตั้มเกิดจากการหยกตัวหยุดตัวแล้วก็ถล่มนะครับแล้วก่อน
ดอกบักนี้
ปะการังสมอง
นี่ปะการัง
จาก
น้องอย่าไปจับลูก
น้องอย่าไปจับลูก
บ้าน
กะหล่ำปลี
น้องมาดูตรงนี้
นี่หินย้อย เนี่ยปะการัง
น้อง มองไป ในรู
อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้เรามาจากโน้นน่ะนะ
โอ้
มองในรูข้างในครับ
อะไรอ่ะ
นู่นน้องนู่น ข้างในนู่นน่ะ
อะไรคะ
น้องรู้จักไหม
อะไรคะพี่
อะไรเอ่ย
มันคืออะไร
อะไร
อ่า
ล่วงอย่าลงมาลงคนเดียว
ไม่บอกครับ
<laughs>
เรื่องมันชอบเดี๋ยวนะพามาซ้ายไปเดี๋ยว
ตรงมุมนี้อย่างเดียวนะครับ
อ๋อต้องมุมนี้อ่ะ
เราต้องเมื่อยกับคุณลายนะครับ
ตึงนี่นะช่วงนี้ตรงนี้
มียุง
แต่ว่ามันเป็นม่านหินย้อยจิ๋วนะครับมันเป็นม่านหินย้อยนะครับ มันมีลักษณะเด่นของห้องนี้ก็คือเป็นมันยักษ์สันตา
นู่นปะการัง
อ๋อเป็นยักษ์กันจัง
สวยมาก
มันจะเป็นยักษ์
มันเป็นพระ
เป็น
มันเป็นพระใต้
เด็กๆอยู่ปไหนนะครับ
นี่ปสาม
ป.3 ป.4 ป.4 เดี๋ยวห้องนี้นะครับจะอยู่ในหนังสือเรียนจำไว้นะครับมันเป็น
อ๋อ
ญี่ปุ่นครับแต่ว่ามัน
มันเดินเป็นที่โต้งัน
เป็นช่วงเรือน้ำหลากเอาช่วงมนุษย์ของดินมาจากข้างบนนะครับ
อ๋อคือดินดิน
เกือบเพราะจะสลับปีต่อปีนะครับ
ดิน
มันโตมากเลย
หินปูนที่เก้ากับหินปูนจะมีแต่เล็กหรือว่าสีของดินนะครับแบบนี้
โอ้นี่ก็สวย
อันนี้ก็อะไร
ครับ
สีทองทอง
มันที่ชมมา
สกัดเป็นเดโต้ได้ไหม
เดี๋ยวเห็นดินแล้ว
ดินทรายสีทอง
ดินละเอียดดินละเอียด
ไม่ที่มันไม่สีโต้นะ
พิงมาบ้านนั่นนั่งยักษ์เจ็บไอ้จะ
ครับผม ภาพในหลวงเมื่อกี้ครับเรามองก็คือภาพนี้
ไม่มีหรอก
เดียวกันนะครับ
ไป
อืม
อยู่ยาย
สาลายไม่เลยหลังกัน
ตาลายหมดแล้ว
ไม่ต้องเราอย่าถ้ามันไหนถ้ามันไหน
<laughs>
บันได เฮ้ยมารู้ทำเลย
โอ้
พี่มัน
ไม่มีโอ้
นะครับโดย มีหลักฐานบอกได้ว่าเคยเป็นทะเลมาก่อนเมื่อ500 ล้านปีที่แล้วเป็นทะเลครับเพราะฉะนั้นหลักฐานคือฟอสซิลในมหายุคต่างๆนะครับ6 ยุค
ซิว
ในนี้จะเจอหมึกโบราณนะครับนอติ
มีใบ
มีมึกกันเนี่ย
ลอยนะครับ
มีมั้ย
อันนี้
มึกโบราณกันเนี่ย
หมึกโบราณครับ
มีหมึกโบราณนะ
มีใบชา
อ่า
อ่
มามีปลาฉลามไม่กาลูดอนมา
อ๋อเมกาลูดอนไม่มีลูกในนี้ <laughs> ปลาฉลาม
น้ำเพชร
โอ้เพชรเพชรเพชร
นี่ตรงนี้เป็นเรียบนะ
อันนี้เรียกว่าสายน้ำเพชรนะครับ
สายน้ำเพชรลูก
ลักษณะเดียวกับน้ำตกวังไก่ทองนะครับจะประมาณนี้
เอาไป
อันนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนตกต่อเนื่องเป็นน้ำตกนะครับน้ำมาจากข้างบน
บางส่องข้างบนเลยสวยนวล
น้ำย้อยลงมา
ครับ
น้ำย้อยลงมาติ๊ก
ไหลลงมานี่
ถ้ำ
อุ้ยไข่มุกไหน
ถ้ำคือเม็ดหินปูนกลมๆ
อ๋อนั่นไงกลมๆไข่มุกถ้ำครับครับ
มาขับ มาขับนั่นมันเหมือนปลาจระเข้เลย
สีของ มันจะเป็นสีน้ำตาล
ปลาจระเข้
ขาวก็จะเป็นสีขาว
นั่นปลาจระเข้
นี่ไก่หมุกนี่มันเป็นน่วยเหรอ
มันเกิดจากมันเผือก
มันเกิดจาก หัวน้ำเลยครับมันจะทำให้มันรวมมาจากเพชรมันเพชร
ครับอ๋อเหมือนขี้แพะ <laughs> เขาเรียกไข่มุกของถ้ำลูก
นั่นปลาจระเข้
อ๋อปากจระเข้
เหมือนเลยครับเหมือนเลย
จริง
นี่ ปลาจระเข้
นาวนะ
นี่
เสกนี่
ใช่ใช่
แต่หัวมันอย่างเดียว
<laughs> โอ้เหมือนน้อง อ๋อนี่หินตายแล้ว
อันนี้มันเกิดใหม่
อ๋อน้องมันเกิดใหม่อยู่ตลอด
นั่นน่ะอยู่มันในนู้นเลยนะกูพญานาค
มันพญานาคมังกรนั่นน่ะ
ใช่ใช่
มังกรได้
มังกรยักษ์
มังกรบง
โอ้โหเหนื่อยครับมันเหนื่อย
อ๋อดูที่เงาลูกดูที่เงา
เงาดูครับ
บังดูที่เงาข้างหลังโน่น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 ที่เงาข้างหลังไง
มังกรบงอย่างนี้ครับ
มา
ครับ
ไดโนเสาร์
ก็ซีล่า
ก็ซีล่าก็ซีล่า
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ก็ได้ลูกอ๋อตรงนี้ห้องโถงใหญ่
แต่ว่าในสมัยก่อนเราเรียกวังค้างคาว วังค้างคาวครับ
อ๋อนี่มันมีพื้นดินด้วย
ข้าวอยู่ไหน
วังค้างคาวมืดมาก
เลยครับเพดานสูง ระดับตึกที่จะจันก็คือ52 เมตร
ถ่ายไม่เห็นเนาะห้องนี้มืด
ไม่ค้างคาว
ค้างคาวไม่อยู่แล้วลูก
ไม่อยู่
นี่พื้นมันขรุขระขรุขระเหมือนพื้นอุกกาบาตบางว่า
เป็นหิน
หินเนี่ยหิน
บาอย่าดู
ที่เราเหยียบ
หินย่อยล้นมา
โอ้ใช่ใช่
มีความหนาประมาณ3 เมตรเลยข้ามมาแรกๆเหยียบจงตัวพวกเขานะครับนี่
โอ้เครื่องข้าวนะ
อ๋อ นี่รอยขี้ค้างคาวเหรอ
ขี้ค้างคาว
โอ้ คิดว่าหิน
ในขี้
นั่นเลย
ดำเนี่ย
ใช่แล้วมันสะสมแน่น
นั่นไปจับเลี้ยว
ไม่คุยก็ล้างมือหรอก
ๆค่อยไปล้างมือ
มันก็จับเร็ว มันก็จับเร็ว
ครับค่อยไปล้างมือ
เหมือนกัน
มาเร็วไม่รับได้เลยเดียวเดียวเดียว
นี่ น้องต้องมาตรงนี้ลูกนี่นี่ที่มันมีน้ำอยู่ตรงนั้น
เตะได้ครับเตะได้เลย
แตะได้เลยมีน้ำอยู่
จับได้เลยครับ
ที่ไหนเมียเละ
ไม่มาที่
ไม่มาทีลูก
อันนี้จะเป็นเร แมงกานิส
คือจับได้ใช่ไหม
บ้านเราก็เรียกขี้เหล็กเลยขี้เหล็ก
โอ้เหล็กเลย
สีดำเลยนะ
นี่จับนี่น้ำที่เนี่ยมันก็หยดมา
แต่ว่า อันนี้ถูกงัดครับ
โอ้ก็ถึงว่า
ครับ
โดนงัดด้วย
ครับผม
อะไร
คือไม่มีแต่ยังไม่มีใครได้ครับยังไม่มีใครได้ที่
เนี่ยตรงเนี้ยมีคนมางัดลูก
ถ้าจะเอาก็เขาบอกว่า
งัด
ก็มา10 คนครับเอาไว้นี้แป๊บ
งัดเอาไปอย่างเงี้ย
อันนี้เนี่ย
เขาบอกเล็กๆเหมือนเล็กๆครับ
นี่หน่อยครับใครจะมาก็สนุกมาก ตื่นเต้น
ป่าลบไม่มี
ไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย